สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่โลกของแมวสายพันธุ์หนึ่ง ที่โดดเด่นและมีเอกลักษณ์มากที่สุดในบรรดาแมวทุกสายพันธุ์บนโลกใบนี้ แมวที่หลายคนรู้จักในชื่อว่า Sphynx หรือ Sphynx แมวไร้ขนที่มีรูปร่างสวยงามราวกับงานศิลปะ และมีบุคลิกที่อบอุ่นกว่าที่คนเคยจินตนาการไว้ แมว Sphynx ไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยง แต่เป็นเพื่อนที่มีเสน่ห์เฉพาะตัว ทั้งจากผิวสัมผัสที่แตกต่าง รอยย่นที่งดงาม และนิสัยขี้อ้อนเกินคาด วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักสายพันธุ์นี้อย่างละเอียด ทั้งประวัติความเป็นมา ลักษณะภายนอก บุคลิก รวมถึงการดูแลที่เจ้าของควรรู้ให้ครบถ้วน เพื่อให้คุณเข้าใจเสน่ห์ที่แท้จริงของแมว Sphynx แบบลึกซึ้งที่สุด ประวัติความเป็นมา แมวสายพันธุ์ Sphynx มีต้นกำเนิดที่ค่อนข้างทันสมัย ไม่ใช่สายพันธุ์โบราณอย่างที่หลายคนเข้าใจจากชื่อที่สื่อถึงอียิปต์โบราณ ในความเป็นจริง Sphynx มีจุดเริ่มต้นในประเทศแคนาดา ช่วงปีคริสตศักราช 1960 โดยเกิดจากการกลายพันธุ์ตามธรรมชาติของลูกแมวตัวหนึ่งที่เกิดมาโดยไม่มีขน การกลายพันธุ์นี้ไม่ได้เกิดจากการทดลองของมนุษย์นะคะ แต่เป็นความบังเอิญตามธรรมชาติที่หายาก นักพัฒนาสายพันธุ์จึงเริ่มเพาะพันธุ์ให้มีลักษณะนี้ถ่ายทอดต่อ จนเกิดเป็นสายพันธุ์ Sphynx ที่เรารู้จักในปัจจุบันค่ะ ชื่อ Sphynx ได้รับแรงบันดาลใจจากประติมากรรม Sphynx ในอียิปต์ เพราะรูปลักษณ์ของแมวสายพันธุ์นี้มีความสง่างาม ลึกลับ และโดดเด่นทำให้หลายคนเข้าใจผิดว่าเป็นแมวโบราณ แต่แท้จริงแล้วพวกเขาเป็นแมวสมัยใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่ถึง 70 ปีเท่านั้นค่ะ ลักษณะภายนอกและความโดดเด่น สิ่งแรกที่ทุกคนสังเกตเห็นในแมว Sphynx คือความไร้ขน แต่ความจริงแล้วผิวเขาจะมีขนอ่อนๆ บางๆ คล้ายกำมะหยี่ หรือเหมือนผิวลูกพีช ให้สัมผัสที่นุ่มและอุ่นกว่าที่คิด ผิวของ Sphynx มักจะมีรอยย่นตามส่วนต่างๆ ของร่างกาย โดยเฉพาะบริเวณคอ แขน ขา และหน้าท้อง รอยย่นเหล่านี้เป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้หลายคนหลงรัก เพราะเมื่อแสงตกกระทบ จะเห็นเป็นลวดลายธรรมชาติที่งดงามมาก ใบหูของ Sphynx มีขนาดใหญ่กว่าสายพันธุ์ทั่วไป ดวงตาเป็นทรงอัลมอนด์ มองดูลึกลับและมีเสน่ห์ ร่างกายเพรียวยาว กล้ามเนื้อแน่น สัดส่วนชัดเจน ทำให้มีรูปลักษณ์โดดเด่นเหมือนแมวโมเดล ถึงแม้จะไม่มีขน แต่ Sphynx มีอุณหภูมิร่างกายสูงกว่าแมวทั่วไปเล็กน้อย ทำให้ตัวของพวกเขาอุ่นมาก และมักจะชอบนอนซุกกับคน เพื่อรับและให้ความอบอุ่นไปพร้อมกัน นิสัยและบุคลิกภาพ ถ้าจะพูดถึงนิสัยของแมว Sphynx คำแรกที่ต้องนึกถึงก็คือขี้อ้อน Sphynx เป็นหนึ่งในแมวที่ติดเจ้าของมากที่สุดในบรรดาแมวทุกสายพันธุ์เลยค่ะ เขาชอบเดินตาม ชอบขึ้นตัก ชอบซุกตัวใกล้ๆ และต้องการความรักความสนใจจากคนที่เลี้ยง พวกเขามีความฉลาดสูง ชอบสังเกตสิ่งรอบตัว และเป็นแมวที่เรียนรู้พฤติกรรมได้รวดเร็ว นิสัยโดยรวมเปิดเผย ขี้เล่น และชอบเข้าสังคม เข้ากับเด็กและสัตว์เลี้ยงตัวอื่นได้ดี แมว Sphynx ไม่ใช่แมวนิ่ง ๆ แบบแมวพันธุ์ขุนนางนะคะ แต่เป็นแมวพลังงานปานกลางถึงสูง ชอบปีนป่าย กระโดด และเล่นกับของเล่นแบบกระตุ้นสติปัญญา ทำให้พวกเขาดูมีชีวิตชีวาและเป็นเพื่อนเล่นที่สนุกมาก อีกหนึ่งนิสัยที่โดดเด่นคือความรักความอบอุ่น ในคืนที่อากาศเย็น พวกเขาจะปีนขึ้นมานอนข้างๆ หรือซุกใต้ผ้าห่ม เพราะรักความรู้สึกอบอุ่นและความใกล้ชิดเป็นพิเศษ การดูแลและสุขภาพ แม้จะไม่มีขน แต่ Sphynx ไม่ใช่แมวที่ดูแลง่ายเหมือนที่หลายคนคิด เพราะต่อมไขมันของผิวหนังจะทำงานมากกว่าสายพันธุ์ทั่วไป จึงต้องอาบน้ำเป็นประจำเพื่อป้องกันความมันส่วนเกินสะสม นอกจากการอาบน้ำแล้วยังต้องใส่ใจเรื่องต่อไปนี้ด้วยนะคะ 1. คือการทำความสะอาดรอยย่น เพราะรอยย่นเป็นจุดสะสมของฝุ่นและความชื้น หากปล่อยไว้อาจเกิดการระคายเคือง 2. คือการทำความสะอาดหู ใบหูของ Sphynx ใหญ่และไม่มีขนช่วยป้องกันทำให้มีคราบสะสมง่าย 3. คือการดูแลผิว อาจต้องใช้โลชั่นเฉพาะสำหรับสัตว์เลี้ยง เพื่อให้ผิวไม่แห้งจนเกินไป Sphynx เป็นแมวที่ไวต่ออุณหภูมิ อากาศเย็นเกินไปจะทำให้พวกเขารู้สึกไม่สบาย และอากาศร้อนเกินไปอาจทำให้ผิวไหม้ง่าย เจ้าของจึงต้องดูแลสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับผิวที่บอบบางของพวกเขา สุขภาพโดยรวมของ Sphynx ถือว่าค่อนข้างแข็งแรง แต่มีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจบางชนิด เช่น HCM ซึ่งควรตรวจสุขภาพประจำปีเพื่อความปลอดภัย ข้อควรรู้ก่อนเลี้ยง ก่อนตัดสินใจเลี้ยงแมว Sphynx ควรรู้สิ่งสำคัญดังต่อไปนี้นะคะ 1. Sphynx ต้องการความใกล้ชิด ถ้าคุณไม่ค่อยอยู่บ้าน พวกเขาอาจรู้สึกโดดเดี่ยวง่าย 2. ต้องการการดูแลผิวอย่างสม่ำเสมอ การอาบน้ำเช็ดรอยย่น และทำความสะอาดหูเป็นสิ่งจำเป็น 3. ต้องระวังเรื่องแสงแดด ผิวของเขาไหม้ง่ายกว่าสายพันธุ์อื่น 4. ต้องมีแหล่งความอบอุ่น เช่น ผ้าห่ม เสื้อผ้าแมว หรือที่นอนแบบเก็บอุณหภูมิ 5. ค่าใช้จ่ายสูงกว่าสายพันธุ์ทั่วไป ทั้งค่าดูแลผิว ค่าตรวจสุขภาพเฉพาะทาง และค่าอาหารคุณภาพดี หากคุณเป็นคนที่ให้เวลาและชอบแมวที่รักเจ้าของมาก Sphynx คือเพื่อนที่ตอบโจทย์อย่างแท้จริง สรุปส่งท้ายแบบอบอุ่นและสวยงาม แมวสายพันธุ์ Sphynx อาจดูแปลกตาในสายตาใครหลายคน แต่เมื่อได้ทำความรู้จักจริงๆ พวกเขาเป็นแมวที่มีเสน่ห์มากกว่าที่เห็นภายนอกหลายเท่า ทั้งความอบอุ่น ความขี้อ้อน ความฉลาด และความต้องการความรักจากเจ้าของอย่างลึกซึ้ง Sphynx เป็นเพื่อนที่พร้อมจะมอบความใกล้ชิด พร้อมจะเดินตามคุณทุกย่างก้าว และพร้อมจะนอนข้างกายคุณในคืนที่อากาศเย็นเสมอ หากคุณกำลังมองหาแมวที่มีบุคลิกโดดเด่น และเป็นเพื่อนคู่ใจในทุกช่วงเวลา แมว Sphynx คือหนึ่งในสายพันธุ์ที่ควรค่าแก่การรู้จักที่สุดสายพันธุ์หนึ่ง ขอบคุณที่รับฟังสารคดีเรื่องราวของแมว Sphynx ในวันนี้ หวังว่าข้อมูลทั้งหมดนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจพวกเขามากขึ้น และอาจตกหลุมรักพวกเขาไม่ต่างจากคนรักแมวนับล้านทั่วโลกเลยค่ะ